ประตูสู่หลวงพระบาง ยางพาราชั้นเลิศ แหล่งกำเนิดน้ำตกอุ่น หวานละมุนน้ำอ้อยสบบง สูงส่งถิ่นพระธาตุ ตลาดชายแดนไทยลาว
สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง การศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เป้าหมาย สี่ร้อยเก้าสิบสาม ทำได้ ห้าร้อยสิบห้า คิดเป็นร้อยละร้อย มี แปด โครงการ ดังนี้ โครงการค่ายพัฒนาทักษะวิชาการ เสริมสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีตามวิถีพอเพียง โครงการพัฒนาผู้เรียน กีฬาสานสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติด โครงการพัฒนาผู้เรียน เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมอันพึงประสงค์ สถานศึกษาปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด โครงการกีฬากศน.อิงดอยเกม ณ สนามกีฬากลาง จังหวัดเชียงรายโครงการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการค่ายวิชาการ เตรียมความพร้อมการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต โครงการค่ายทักษะ โครงงานเพื่อพัฒนา ทักษะการเรียนรู้ เสริมสร้างสุนทรียภาพ สุขภาวะ สร้างสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาวิชาการ เสริมสร้างกระบวนการคิด พัฒนาสมรรถนะและทักษะในชีวิตประจำวัน กิจกรรมการส่งเสริมการรู้หนังสือ เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้า ทำได้ หนึ่งร้อยห้า คิดเป็นร้อยละร้อย มีหนึ่งโครงการ ดังนี้ โครงการส่งเสริมการรู้หนังสือในพื้นที่ตำบลภูซาง ตำบลเชียงแรง และตำบลสบบง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย ยี่สิบเก้า ทำได้ สามสิบเอ็ด คิดเป็นร้อยละร้อย มีหนึ่งโครงการ ดังนี้ โครงการอบรมให้ความรู้กฎหมายจราจร และขับขี่ปลอดภัย ณ กศน.อำเภอภูซาง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย สิบเก้า ทำได้ ยี่สิบ คิดเป็นร้อยละร้อย มีหนึ่งโครงการ ดังนี้ โครงการอบรมความรู้การใช้เทคโนโลยีพัฒนาทดแทนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย ยี่สิบเจ็ด ทำได้ ยี่สิบเก้า คิดเป็นร้อยละร้อย มีหนึ่งโครงการ ดังนี้ อบรมให้ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านฐานการเรียนรู้ ณ กศน.อำเภอภูซาง การศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เป้าหมาย หนึ่งร ร้อยสี่สิบสาม ทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คิดเป็นร้อยละร้อย ดังนี้ หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ มีหนึ่งวิชาชีพ ดังนี้ วิชาผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกจากผ้า ณ กศน.อำเภอภูซาง วิชาชีพระยะสั้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ชั้นเรียนวิชาชีพ มีสองวิชาชีพ ดังนี้ วิชานวดฝ่าเท้ากดจุดเพื่อสุขภาพ ณ กศน.ตำบลภูซาง วิชาช่างฝ้าเพดาน ณ กศน.ตำบลสบบง วิชาชีพระยะสั้น ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง กลุ่มสนใจ มี สิบเจ็ด วิชาชีพ ดังนี้ วิชาการทำเครื่องประดับจากผ้าปักม้ง โชกเกอร์ วิชาการตัดเย็บผ้าอเนกประสงค์ จากผ้าปักม้ง วิชาการทำน้ำสมุนไพร ณ กศน.ตำบลสบบง วิชาการทำผ้าคลุมกล่องทิชชู่ วิชาการทำถุงผ้าอเนกประสงค์ ณ กศน.ตำบลทุ่งกล้วย วิชาการทำน้ำยาอเนกประสงค์ ณ กศน.ตำบลป่าสัก วิชาการทำกระจกกัดลาย วิชาการทำสมุนไพรลูกประคบ ณ กศน.ตำบลภูซาง วิชาการตัดเย็บผ้าคลุมกล่องทิชชู่ วิชาการทำปกสมุดผ้า ณ กศน.ตำบลเชียงแรง วิชาการจัดสานตะกร้า ณ อาคารอเนกประสงค์ บ้านม่วงใหม่สมบูรณ์ วิชาการตัดตุงล้านนา วิชาการทำบายศรีสู่ขวัญ ณ อาคารอเนกประสงค์ หมู่ที่สิบ ตำบลเชียงแรง วิชากะละแมดอกซ้อไทยลื้อ วิชาหมวกแต่งลาย ผ้าทอบ้านฮวก วิชาการทำริบบิ้นติดของขวัญ วิชาการทำสลัดโร ณ กศน.อำเภอภูซาง การศึกษาตามอัธยาศัย เป้าหมาย สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ทำได้ สี่พันสองร้อยเก้าสิบสอง คิดเป็นร้อยละร้อย มีเจ็ดโครงการ ดังนี้ บ้านหนังสือชุมชน ส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ รถโมบาย อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ โรงเรียนผู้สูงอายุ โครงการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่สู่ชุมชน โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน โครงการอ่านสร้างอาชีพ โครงการ ทเวนตี้โฟร์ เซเว่น Library โครงการตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานกศน.โครงการส่งเสริมพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ เป้าหมาย หนึ่งร้อย ทำได้ หนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละร้อย มีหนึ่งโครงการ ดังนี้ โครงการส่งเสริมพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ กิจกรรมการทำตุ๊กตาผ้าขนหนู ณ อบต.ป่าสัก ผลการปฏิบัติงานที่ดี กศน.อำเภอภูซาง เข้ารับการตรวจราชการ และติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์อินทรีไกรและคณะ พร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการและผลิตภัณฑ์ กศน.ตำบลทั้ง ห้า แห่งของอำเภอภูซาง และได้รับฟังรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งมีการรายงานผลการดำเนินงานในหัวข้อ ผลการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายดวงชีพกันทะลือ ครูกศน.อำเภอภูซาง หัวข้อ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดจำกัดความสามารถในการแข่งขัน โดยนางเหมือนฝันยองเพชร ครูกศน.อำเภอภูซาง และหัวข้อ การพัฒนาระบบราชการ และการบริการภาครัฐยุคดิจิทัล โดยนางสาวสุภลักษณ์เทียนเรืองนนท์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูซาง โดยมีคณะผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครูกศน.ทั้ง แปด อำเภอ เข้าร่วมการตรวจราชการ และติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ณ กศน.ตำบลสบบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา